สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camping Nature ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์ที่ ด่านช้างนะครับผมบ้านไร่ชายน้ำสุพรรณบุรีนะครับ ขณะนี้ฝนกำลังตกเลยครับแรงด้วย เพื่อคนไหนอยากซื้อ เต็นท์ เค ทู Stealth นะครับว่ากันฝนได้ไหม กันได้ครับ แต่ อืม ถ้าอยู่บนพื้นดินไม่ดีครับเพราะว่าน้ำมันเข้าตรง ground sheet ได้ footprint นะครับ footprint อันนี้ผมก็ย้ายมาสามที่นะครับเนี่ยที่ที่สาม ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับเดี๋ยวให้ฝนหยุดปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไป ไปดูห้องน้ำไปรีวิวห้องน้ำหน่อย นะครับตอนนี้ฝนตกอยู่ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะถ่าย เอ่อ บรรยากาศให้ดูนะครับ ที่ บ้านไร่ชายน้ำนะครับสุพรรณบุรี แผนให้ดูได้ครับแต่ว่าออกไปไม่ได้ครับผม ฝนตกครับหนักมากด้วย แล้วก็ตรงที่คุณเห็นข้างหน้านะครับเป็นเอ่อ เป็นกระจกสีขาวตรงนั้นนะครับนั่นตรงนั้นคือ ร้านอาหารนะครับสามารถซื้อได้นะครับ ตามเวลา ไม่เกินสองทุ่มนะครับ แต่ถ้าหมูกระทะได้ไม่เกิน ประมาณสี่โมงครับสี่โมงห้าโมงมาไม่เกินนี้ต้องสั่งก่อนนะครับ ค่าเข้าก็ไม่แพงครับคนละร้อยห้าสิบบาทต่อคนครับผม อันนี้ก็ เป็นเต็นท์นะครับ ถ่ายวนให้ดูไม่ได้ครับเพราะว่าฝนตกอยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อกี้แพนไปให้ดูแต่ไม่ได้บอกว่าคืออะไรตรงนี้มันคือ เวลาสองทุ่มนะครับจะมีดนตรีนะครับผม แต่วันนี้ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเต็นท์นะครับตอนคืน อ่า ข้างหน้าจะรกหน่อยนะครับไม่ได้เก็บเลยฝนตก จะพาไปรีวิวบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เรากางทับไว้ ตรงนี้นะครับเป็นโซนอาหารนะครับที่บอกไป ตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำมีหลายจุดนะครับ มีหลายลานอยู่ตรงนี้ วันนี้มีคนมาแคมป์เยอะครับ อันนี้ก็เป็นมาถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ดูนะครับของบ้านไร่ชายน้ำนะครับผมด่านช้างสุพรรณบุรีครับ เอาไว้ที่บอกว่าเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้ดูก็ไว้เป็นพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะตอนนี้มันมืดแล้ว มันมีคนอาบน้ำอยู่ด้วยไม่กล้าไปรีวิว นะครับ ไว้เจอพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ตอนเช้านะครับจะมา ที่บอกว่าจะมารีวิวห้องน้ำให้นะครับเมื่อคืนไม่ได้รีวิวฝนตกหนักมากเลย อันนี้คือสภาพนะครับ ที่ฝนตกเมื่อคืน ให้ดูเต็นท์ก่อน แล้วก่อนจะไปรีวิวห้องน้ำครับ ตอนนี้มีคนเข้าน้ำอยู่ครับพามาดูลานก่อน ลานมีเยอะครับลานกว้างครับที่นี่ มีแต่ใต้ต้นไม้ทั้งนั้นแหละครับเงา มีร่มเงาให้ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ช่วงนี้ก็แนะนำให้เอา tarp มาด้วยนะครับหรือ flysheet มาด้วยนะครับ ลานที่นี่ลานกว้างครับ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ ร้อยห้าสิบบาทต่อคนก็ไม่แพงนะครับถือว่าถูกมาก ลานที่นี่สงบครับไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่ แต่จะให้ดีจองเข้ามาดีดีกว่านะครับเพราะบางบางทีคนก็เต็มนะครับ แต่ถ้าจะ walk in ก็ได้ก็ลองมาถามดูนะครับ เพราะที่เรามานี่ก็ walk in เข้ามา ก็มีลานตรงนู้นอีกครับตรงนู้นเป็นน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับที่บอกไว้ตรงนี้ก็มี ลานอีกนะครับ จากจุด ตรงกลางที่เป็นสนามนะครับที่มีวงดนตรีก็ลงมาก็ ซ้ายขวาหน้าหลังครับมีหมดเลย ถ้าหันขวาไปปุ๊บก็จะเจอแบบนี้ นะครับแคร่ไม้ซุ้มไม้มีหมดครับไปสับเต็นท์ที่ ไม่มีไฟชีตไม่มี อะไรอะเต็นท์คนไหนธรรมดาก็ได้ครับที่ว่าไม่ต้องมี กันฝนได้อะไรได้ก็มาได้นะครับที่นี่ ก็มีซุ้มให้ ก็แค่ปูในซุ้มนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับน่าจะขึ้นทุกที่แหละ ฝนตกด้วยเมื่อคืนตกหนักมาก อากาศก็เย็นสบายครับ ไปดูบรรยากาศน้ำ สวยครับสวยที่นี่เรามาครั้งที่สองแล้วครับ เมื่อวานที่เราบอกกันไว้ว่าที่ผมย้ายมาสามจุดนะครับเดี๋ยวให้พาไปดูจุด ไปเลยครับไม่ต้องขัดกล้องไปเร็วๆเลย นี่ครับจะถึงนะครับ วันนี้มีคนมากางเยอะครับ ข้างหน้าเป็นเต็นท์เช่าครับผม สามารถเช่าเต็นท์ก็ได้นะครับ นี่ครับเมื่อวานเรากางตรงนี้ หนึ่งจุด แต่กางไม่ทันครับ ฝนตกหนักมาก แล้วมันเคยเข้า ground sheet ก่อนนะครับ แล้วก็มาจุดที่สอง ข้างๆเลยครับ จุดนี้ ก็เป็นเหมือนเดิม แล้วฝนตกน้ำมันหลากเข้ามาในฟุตปรินท์ครับเลยไม่ได้ สุดท้ายต้อง เอ่อพวกพนักงานพวกเจ้าหน้าที่ก็จะมาช่วยครับ ยกเต็นท์ ถ้ากางใหม่มันใช้เวลานานครับเลยต้องช่วยกันยก นู่นไปไว้ข้างบนนู่นเห็นไหม อันนู้นครับเต็นท์ผม โอเคครับ จะพาไปรีวิวห้องน้ำ สักครู่นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่เอาเต็นท์มานะครับ ก็สามารถ มามาเช่าบ้านพักตรงนี้ได้นะครับ มีอยู่สองหลังนะครับ มีแอร์ให้แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับตัวนี้ แต่ถ้าส่วนด้านนู้น มองไปตรงปากทางปากทางเข้าเลยครับ ตรงนู้นจะเป็น ห้องพักเหมือนกันครับ มีอยู่ห้าหลัง ครับ มีแอร์มีห้องน้ำในตัวนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปก็มาลองสอบถามกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแบ่งแยกกันเลยครับ คนละครึ่ง ก็ ห้องน้ำผู้ชาย ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยกนะครับ เป็นห้องน้ำแบบนี้เลย มีทั้งหมดสองห้องนะครับ ที่เป็นห้องน้ำที่ว่าเอาไว้อาบน้ำนะครับ ส่วนสุข ห้องนี้เป็นชักโครกนะครับ ห้องนี้เป็นนั่งราบนั่งยองธรรมดานะครับผม ก็อย่างละห้อง ห้องนี้หนึ่งห้อง ห้องนี้หนึ่งห้อง แล้วก็ห้องตรงห้องนั้นเป็นห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำนะครับ แยกไว้เลย ที่ฝั่งผู้ชายนะครับ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือให้สองอ่างนะครับ อันนี้เราพามาจุดที่สองครับ เพราะว่าตรงนู้นมีคนเข้าอยู่เลยรีวิวไม่ได้นะครับ ก็ผู้ชายเป็นแบบนี้ผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันครับ ห้องอาบสองห้องน้ำสองนะครับ อ่างล้างหน้าสองเหมือนกัน ไปครับ จะพาไปดูบรรยากาศ ของน้ำต่อ นะครับ ด้านนี้ก็เป็นน้ำนะครับ เป็น สามารถกางแคมป์ได้ครับนี่ครับจะมองไปเป็นเด็บ ก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับแต่เขาที่นี่ก็มีเสื้อชูชีพให้ แนะนำให้ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงนะครับเพราะน้ำแรงมากที่นี่ เมื่อกี้เราถ่ายจากด้านหลังนะครับเนี่ยครับบ้าน ที่เขาให้พักได้ มีสองหลังนะครับรูปร่างแบบนี้เลย ที่บอกว่ามีแอร์ในตัวนะครับแต่ว่าห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกลครับอยู่ตรงนี้เองนี่ครับสีขาวข้างหน้าเนี่ยครับ ห้องอาบสองห้องน้ำสองเหมือนกันเลย เมื่อกี้เราพาไปดูจุดนู้นครับนู่นเห็นไหมขาวๆตรงนู้น แล้วมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ร้านนี้ห้องน้ำเยอะครับห้องน้ำสะอาดครับ แล้วก็มี ตรงร้าน ที่สั่งอาหารตรงนู้นสีขาวนะครับที่มีกระจกลงไปตรงเสานะครับทางลงมีลงไปก็มีห้องน้ำอีกทางขวามือนะครับ ก็ลองมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่ร้านสวยครับ หรือจะเอาไปตั้งตรงติดแม่น้ำก็ได้ที่ผมพาไปดูนะครับ บรรยากาศทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับเพราะว่าต้องรีบเก็บเต็นท์นะครับเพราะว่าฝนจะมาอีกแล้วครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ตรงนี้ขาวครับตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ย เริ่มมาอีกลูกแล้วครับเริ่มดำอีกแล้วครับ ต้องรีบเก็บเต็นท์ตอนนี้ครับเพราะเต็นท์เรามันก็ใหญ่ด้วย ก็ ไว้ข้างหน้าไปเที่ยวที่ไหนอีกก็เดี๋ยว ถ่ายมาให้เพื่อนๆมาดูนะครับว่าเราเที่ยวที่ไหนกัน รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ